เพราะว่า หนูถามน้องๆทุกคนเพราะตอนนี้หนูอยู่หอใช่ไหมหนูก็ได้ถามได้มีโอกาสได้คุยอย่างเงี้ยก็คือทุกคนก็ตอบเหมือนกันว่า มีหลายแอคไม่ใช่แค่แอคนี้นะคะได้คุกคาม น้องๆหลายคนแล้วก็บางคน โชว์ของที่ไม่น่ามอง คือ เราไม่ได้อยากมองค่ะทุกคนคือ อยากขำแล้วนี่จริงจัง แกต้องมีไหมเดี๋ยวพี่ให้วีทุกคนดูนะฮะ นี่ พอแล้ว น้องวีเลย
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
พี่ล้างมือแล้ววีไม่ต้องเกรงกลัว สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้อยู่กับเพื่อนเป้ค่ะเพื่อนเป้ ทักทายหน่อยไหมฮะ เอ๊ะค่ะ ตอนนี้อยู่กับเพื่อนก่อน สวัสดีค่ะ มาแล้วนะวีอันนี้วีวันนี้ทักทายหน่อยผู้ชม สวัสดีค่ะขอชื่อ จางเจียยู่จางก็คือก่อนอื่นเลยนะคะก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เป็นห่วงกันก็อย่างที่บอกไปว่า ให้หนูเราจะคุยเรื่องจริงจังแล้วจริงๆคือเนื่องจากว่าหนูได้ปรึกษาผู้ใหญ่แล้วแล้วก็ปรึกษาครูปิ๋มพี่ตองพี่โรสก็คือมาหมดเลยนะคะทั้งผู้บริหารพี่ต่ออะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบได้รับรู้หมดแล้วแล้วก็รู้สึกว่าเราจะต้องทำอะไรบางอย่างแล้วก็จะ take action ก็คือหนูจะดำเนินการทางกฎหมายค่ะทุกคนค่ะก็ ภายในวันสองวันนี้แหละค่ะก็เดี๋ยวรอดูว่า จะทำอะไรได้บ้างแต่ว่า อันนี้หนูจริงจังค่ะ ก็ขอให้เป็นหนึ่งใน case study ที่เขาจะได้รับรู้ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันทำให้พวกเราไม่โอเคมากๆเพราะว่า หนูถามน้องๆทุกคนเพราะตอนนี้หนูอยู่หอใช่ไหมหนูก็ได้ถามได้มีโอกาสได้คุยอย่างเงี้ยก็คือทุกคนก็ตอบเหมือนกันว่า มีหลายแอคไม่ใช่แค่แอคนี้นะคะได้คุกคาม น้องๆหลายคนแล้วก็บางคน โชว์ของที่ไม่น่ามอง คือ เราไม่ได้อยากมองค่ะทุกคนคืออยากขำก็นี่จริงจังอยู่นั่นแหละก็คือบางคนก็ได้โชว์ของลับ คือหนูไม่รู้จะขำยังไงคือตอนนี้มันดูขำแต่จริงๆคือหนูไม่ได้อยากดูจริงๆอะไรเงี้ยแล้วคือบางคนก็แบบ คือมันไม่เกี่ยวว่าพวกหนูแต่งตัวยังไงมันไม่เกี่ยวพวกหนูวางตัวยังไงแต่มันเกี่ยว กับการควบคุมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยพวกหนูเจอสิ่งเหล่านี้มาไม่ใช่แค่หนูแต่เป็น ทั้งวง น้องๆไม่โอเคค่ะอันนี้หนูขอพูดในฐานะผู้หญิงด้วยกันเองแล้วก็ในฐานะ member ด้วยกันเองที่เราจะยืนหยัดและก็ออกมาต่อสู้เพื่อสิ่งที่มันไม่ถูกต้องค่ะก็ตอนนี้หนูก็เลย ขอเป็น case study แรกที่จะดำเนินการทางกฎหมายค่ะ ก็ถ้ามีเรื่องอะไรจะชี้แจงลงทางโซเชียลนะคะขอบคุณค่ะก็ ส่วนสำหรับแอคไหนที่ยังจะส่งมานะคะก็พิจารณาให้ดีก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นแอคหลุมหรือแอคใดๆก็ตามนะคะมันติดตามได้ค่ะขอบคุณค่ะ จบทางการเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะทุกคนค่ะที่เป็นกำลังใจให้ดิฉันนะคะ ตอนนี้ ดิฉัน จะเริ่มการ หาวัตถุดิบในการทำอาหารในวันนี้ คืออาตัดกลัวทุกคนซีเรียสอันนี้คือจิตใจหนูโอเคมากแต่แค่หนูแค่ทนไม่ไหวแล้วมันมาเป็นปีแล้วซึ่งหนูไม่อยากเจอแล้วแล้วหนูก็ปรึกษาทางผู้ใหญ่แล้วว่ามันไม่ไหวแล้ว ก็เลย take action ค่ะ ก็ขอโทษที่ตกใจนะคะตอนปรบมือทุกคนปรบมือเหมือนกันในไลฟ์อ่ะปรบมืออีกรอบ อ่ะทุกคนปรบมือไปคุย แต่ว่าเราทำงานเพิ่งเสร็จนะคะแล้วก็กลับไม่ทันแล้วก็รู้สึกว่าแบบ เราจะเลยแหละเราก็เลยจะมาทำอาหารที่หอเลยค่ะง่ายสุด เตรียมวัตถุดิบให้หนูแล้วใช่ไหมคะวันนี้จะประกอบการทำอาหารนะคะ วัตถุดิบที่เรามีเยอะมากจริง
ว่าทำได้หลายอย่าง
มีทุกอย่างอยู่ในนี้นะทุกอย่างอยู่ในนี้นะทุกคนคะ เรามีพริกน้ำปลาเรามี แจมแจมข้าวผัดที่ผัดเสร็จแล้ว เรามีข้าวผัดที่ผัดเสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะ
ไม่เรียกว่าวัตถุดิบหรอก
อันนี้คือเป็นวัตถุดิบที่เราไม่บอกว่ามาจากข้าวกองนะ อันนี้ ข้าวผัดเป็นตัวเลือกที่หนึ่งเดี๋ยวเราจะให้แฟนคลับช่วยกันโหวตนะคะว่าวัตถุดิบในวันนี้ เราจะ mix กับอะไรนี่ดูมีคอนเทนต์ป่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยกด99และในจานนี้นะเราจะมาลุ้นกันว่า นี่คือวัตถุดิบอะไรมันคืออะไรยังไม่รู้เลยและอันนี้ อะไรอะอะไร กะเพรา กะเพราทุกคนอ่ะช้อยสองข้าวผัดหนึ่งกะเพราสอง เพื่อนเป้เขาบอกว่าเข้าเวฟ3 นาทีก็จบแล้ว ใช่แต่เราจะทำให้มันยุ่งยากเนื่องจากวันนี้เป็นข้าวครัวกับอองอองนะคะใช่ไหม คือแฮชแท็กอันนี้หรือแม่ครัวอองอองนะเหมือนเห็นแบบ นั่นแหละค่ะแล้วก็มีคนซ้ำติวเราก็เลยกับว่าเมนูมื้อเย็นในวันนี้จะทำเป็นของขวัญ จะทำเป็นอาหารให้กับเพื่อนๆทีมแล้วก็ให้เพื่อนๆรีวิวว่ามันจะปังไม่ปัง นี่เด็กๆกินไหมพี่ออนทำอาหารให้นี่เป็นข้าวผัดเกาะไม่ข้าวผัดสำเร็จรูป เรา สำเร็จรูปที่ไม่ใช่สำเร็จ เป็นสำเร็จรูปที่ไม่สำเร็จรูปนะคะกระทะไหม้แล้วใช่ ก่อนมาช่วยกินด้วยนะ นี่นะคะ นี่ไม่ใช่ว่าเราอยากกิน เราจะทำการเนื่องจากว่าข้าวผัดเขาสำเร็จรูปมาแล้วระดับหนึ่ง
พี่จะคลุกกับน้ำอะไร
ที่ว่าพี่จะใส่น้ำบูดูไม่เอาแล้วจะเป็นซอสเกาหลีเพราะว่าไม่บอกอย่างนี้ไม่บอกอย่างนี้นะ
โห
เขาบอกว่าข้าวผัดที่ดีอ่ะมันต้องหอมกลิ่นกระทะ
อ๋อกระทะใช่ มันต้องมีความไหม้อะแบบกลิ่นกระทะไหม้อะ
ใช่แต่ว่าที่จริงอ่ะเมื่อกี้ที่มันให้กลิ่นไหม้ก็เพราะว่าเวลาผัดข้าวผัดลงไปมันจะได้กลิ่นไหม้ ใช่ปะ พี่เชอกินอยู่
พี่เชอร์ไปขโมยจากคนอื่น
พี่เชอหนูขอยืมช้อนนะ กราบสวัสดีพี่เชอถ้าเกิดพี่เชอได้เห็นอันนี้ยืมช้อนก่อนนะ
อร่อยปะ
ยังไม่ชิม
ว่าไงพี่ อย่างงี้มันต้องจัดจานแล้วปะ
ก่อนมาชิมก่อนมาชิม
เฮ้ย ดีว่ะ เฮ้ยดีว่ะ
ผมบอกแล้วเชฟอ้องกับข้าวผัดสำเร็จรูปของเขา
ต้องให้เพื่อนๆเขากินด้วยนะ
ใช่เพราะฉะนั้นผัดที่มีความเผ็ดนิดนึงของซอสเกาหลี ซึ่งไม่เคยมีที่ไหนมาก่อน แต่ก็ไม่ควรทำอีกนะคะ เราจะเพื่อไม่ให้เปลืองทรัพยากรเดิมเราก็จะจัดจานใส่ที่เดิมนะคะ มันอร่อยเพื่อนจริงๆ
ไม่มีรสซอสเลยอ่ะ
มันหอม มันมาเป็นกลิ่นตะวันบอกอะไรเพื่อนเรียกอ่ะเธอคิดดู <laughs> ตะวันเธอไม่เคยเอากะเพราเป็นรูปหัวใจหายไปแล้ว คือเนื่องจากว่าเราประหยัดวัตถุดิบเราก็เลยไม่อยากจะใช้มันสิ้นเปลืองคือให้มันเป็นกลิ่นพอให้มันแบบพอกับราย อะไรอย่างเงี้ยเอาน้องวีคนถัดมา
มันมา
ได้วีมันได้จริงวี
จริงเหรอ
บีบมะนาวด้วยจริงๆบีบได้ที่ตักให้
ไม่คนแบบว่ากินแบบบีบมะนาว
เอองั้นเดี๋ยวซีกนึงให้วีเลยเนาะ
โอ้ยทั้งหมดเลยเหรอเดี๋ยว
ช้อนนึง ไปเลยแกต้องมีไหมเดี๋ยวพี่ให้วีอย่างนี้ทุกคนดูนะฮะ เดี๋ยวนี่
เฮ้ยใจเย็นพี่ออนพอแล้ว
โอ้ น้องวีเลย
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
พี่ล้างมือแล้ววีไม่ต้องเป็นห่วง
พี่ออน
เพื่อนน้องวี
เอาเข้าอีกทำไมอ่ะ
ได้โอ๊ย
โอ๊ย
เลอะเทอะไปหมดเลยพัสนันเนี่ยพี่ตื่นเต้นเฉยๆพี่ตื่นเต้น
ตาย
ตายแน่จับกล้องจับกล้องเลยจับกล้องวินาทีนี้วินาทีนี้ตายแน่ตายแน่
นี่ขอแตงกวาได้แล้ว
เดี๋ยวพี่ตามให้เดี๋ยวพี่ตามให้ดูน้ำที่อยู่ในช้อนนั่นสิ อย่าพ่นวีอย่าพ่นอย่าพ่น เยี่ยมกูด สดชื่นสดชื่นตื่นเต็มตาตื่นเต็มตาตื่นเต็มตา เหมือนเราได้แกล้งน้องอ่ะ